วิธีการเล่นตัวให้แฟนมันโคตรอยากได้คุณ หรือให้แฟนยิ่งอยากได้คุณ กฎข้อที่1ครับ กฎของการปั่นจิตใต้สำนึกของเขาให้เห็นคุณค่าของคุณก่อน จำไว้นะครับ คุณมีหน้าที่ทำให้คนเห็นคุณค่าของคุณ ก่อน จะทำอื่นๆใดทั้งสิ้น ก่อนจะมีกิจกรรม ก่อนมีเรื่องบนเตียงก่อนให้หยิบยืมเงินก่อนสร้างคุณงามความดีก่อนโทรหาเขาก่อนแชทหาเขา สิ่งที่คุณต้องทำเป็นลำดับแรกคือทำให้คนเห็นคุณค่าของคุณ ถ้าเราจะเล่นตัวแต่ในขณะที่เล่นตัวคนมันต้องเห็นคุณค่า มันต้องทำยังไงบ้าง สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักพลาด และมักโดนทิ้ง โดนลดสถานะ หรือแฟนมักมีมือที่สาม หรือเขามักเชื่อคนรอบข้างมากกว่าคุณ คนที่มักพลาด เช่น1ครับ คุณตอบแชทไวครับ2ครับ มักจะทักไปก่อนครับ หรือครับตามจิกครับ โทรหาครับ นี่คือสิ่งที่คนมักพลาด เพราะคุณไม่สงวนท่าทีความอยากของตัวเองไว้เลยครับจำไว้ว่าควรไม่ว่างบ้างในบางครั้ง ตอบแชทให้ช้าบ้าง สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ การขอดูคิวก่อน ไม่ว่าเขาจะชวนไปไหน การขอดูคิวดูจังหวะดูท่าที เดี๋ยวดูงานนู่นนี่ต่างๆ แล้วฉันจะ confirm กลับไป เห็นไหม มันดูมีคลาสดูมีระดับครับ คุณต้องเซตระบบความคิดของคน ให้รู้สึกว่าคุณเป็นคนมีค่า